เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องรีวิว toys CM นะ นี่วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เข็มขัดมาสไรเดอร์ไกมุนะตามจริงที่นั่นมี part ด้วยนะครับ แต่ว่าจะเป็น part ของบารอนแต่ไม่ได้ซื้อมานะอันละ50 บาทนะ นี่ถอดก่อน อันนี้เป็นอันเก่านะ ก็ยังดีอยู่ สับตามาก เอาจุ๊บ พารามิชิโอ พี เดี๋ยวนี้เห็นไหมครับ นี่เราได้ตัวดาบแล้วก็ปืนในอันเดียวกันนะฮะ เรามารีวิว เอ้ยรีวิวดาบกันก่อนเลยนะฮะ <coughs> นะ คลิปเยอะมากเลยนะ โอเค นี่อันใหม่นะเป็นของแท้เป็นของ DX นี่เป็นแบบนี้สปริงนี่ แบบนี้เลยนะครับจ้ะมาดูความแตกต่างนะครับ โอ้ย ถ้ามีเสียงแซวขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ตกใจกันหรือเปล่าเลย จะสังเกตได้ว่าตัวนี้นะจะมีความไม่เด้งนะ เห็นไหม นี่ก็ปล่อยเห็นไหมมันจะแบบตกเอานะแบบปิ้งแต่นี้ ใสๆสปริงเห็นไหม พลิกกันเลยนะ นิดเดียวเห็นไหม เป็นสปริง เปิดสวิตช์กันสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ OX ครับ มาดูส่วนข้างหลัง คำว่า กดตรงนี้ นี่สีเทาเนี่ย นะครับจะสังเกตได้ว่ามี you win wake up แล้วก็ อะไรนะ บารอน start นะฮะ จะเป็น LS07 นะอันนี้จะเป็นอันที่7หรือเปล่า นะมันจะมีคำว่า you lose ด้วยนะแปลว่าคุณแพ้นะ รู้ไหมทำไมผมถึงรู้ว่ากดไปนี่ ผมไปดูช่องคนอื่นมานะ กดกัน นี่กลไกจะทำงานตรงนี้นะอันนี้จะไม่ทำงาน ต้องกดเอาเนี่ยดูต้องเอามือเนี่ยชนกัน เห็นไหม เนี่ย โอเคเรามาดูส่วนตัวนี้นะเปิดยังไม่ต้องกดนะนี่ จับนี้เลย เผื่อทุกคนอาจจะไม่เชื่อเนี่ยเอาเปิดกดไป เห็นไหม จะมีกลไกหรือเปล่ากดตรงนี้หรือเปล่า นี่แบบนี้จับอย่างนี้เลยนี่ จะสังเกตได้ว่าเสียงเนี่ยจะชัดกว่านะเสียงมันจะแบบ นะ เปิดแล้วก็มากดกัน จะสังเกตได้ว่าแสงดีมาก เห็นไหม มันก็มันจะทำงานไม่จำเป็นต้องแบบปลดล็อกนะ เห็นไหมแบบ เนี่ย มันจะเป็นเลื่อนครับ เดี๋ยวมาดูส่วนของ ดาบกันเลยนะไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ นี่ ดาบก็จะเป็นประมาณนี้ มีส่วนงอไม่งอนี่วะดูยังไงครับ นี่เป็นส่วนพัฒนานี่กดได้ มีสังเกตได้ไงไหนว่าปืนพี่นี่ครับตรงนี้ ยิงยังไงยิงเหมือนดาบอ่ะไม่ใช่ครับนี่มันแบบชักอย่างนี้นะ ขัดสรรหาพูดแล้วพี่ยิงอ่ะไม่รู้ใครอย่าพูดนะ นี่ข้างหลัง ไข ใส่ถ่านตรงนี้นะเดี๋ยวไปเอาไขควงมา นี่เราก็ได้ไขควงมาแล้วนะ นี่เรามาไขเลยนะครับ ไขหมุนไปทางซ้ายนะ นี่ทางนี้ทางนี้ หมุนไปนะหมุนไป ได้แล้วนี่ ไอ้ผมไม่ได้ใส่ไว้อยู่แล้วนะ นี่ถ่านพานาโซนิกนะก็ไม่ได้จ่ายหรอกใส่ไปนี่ ได้อย่างนี้นี่แล้วก็หมุนกลับคืน ง่ายๆนะการใส่ถ่าน ก็บอกเผื่อคนยังไม่รู้นะ ใครที่อยากดูคลิป เข็มขัดมาสไรเดอร์ไกมุแบบ driver นะแบบนี้นะก็ไปดูคลิปกันไปดูคลิปเต็มกันได้นะครับคลิปนี้จะมีการเล่นให้อย่างเดียวนะ โอเคขัดเสร็จแล้ว เปิดสวิตช์อยู่ตรงนี้นะ จะมีไฟ เปิดตรงนี้ สังเกตนั้นตรงนี้ไว้ทำอะไรมันผมมีอยู่นะฮะที่ไว้ใส่ดาบนะครับนี่ ก็ไป มอโต้เทเบอร์ก็จะมีไฟตรงนี้อ่ะใหม่ให้ดูใหม่ สวิตช์หาย เฮ้ย โอ้ยตรงนี้ นี่สังเกตได้ไฟ มอโต้เทเบอร์เป็นแผลเลยเนี่ย ไม่เยอะมากนะ <coughs> อุ๊ย เล็บแตก เห็นนะ โฟกัสหน่อยโฟกัสเล็บหน่อยสิ ไม่เห็นอ่ะ นะกดตรงนี้กันก่อนนะกล้องอาจจะแบบเห็นไม่ได้เห็นได้ไม่ชัดนะ เนี่ยไม่เต็มเฟรมนะกดนะฮะกด ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีตรงนี้ด้วย นี่ก็จะเป็นเสียงนะครับ นี่ จะเป็นเสียงดาบ ถ้าอยากได้เสียงปืนล่ะเพ่ทำไงนี่ครับ วันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกเราว่าพี่เปล่า เห็นไหมไฟก็จะเพิ่มเป็น4ดวงนะฮะ ชักนี้อาจจะมีเสียง ไม่มีเสียงชักปืน นี่อันนี้ไม่มีไฟนะอันนี้ก็กดได้ไม่รู้กดทำไมนะครับยิง กระสุนนะอันนี้คือกระสุนอันนี้คือกระสุนอะไรเหรอนี่คือกระสุนนะ ยิง หายไหมเดี๋ยวสังเกตได้ว่าดับนะเรามาลองปิดไฟกัน นี่ครับเราก็จะได้ปิดไฟแล้วเราก็จะได้อะไรล่ะนี่ไฟ3ดวงชักใหม่ <coughs> เห็นไหมก็จะเพิ่มเป็น4กระสุนนะฮะไปกด ไฟก็จะลดไป1ดวงคือเหลือกระสุน3นัด เสียง อ้าวถ้าเราไม่กดนะฮะมันก็จะเป็นแบบเปิดดาบมาครับ อ่ะ ลองยิงจนหมดลองยิงจนหมดแล้วมันจะเป็นเสียงอะไร เห็นไหมเสียงกระสุนหมดตอนแรกซื้อมาก็เอ้าเสียงเป็นไรวะ เห็นเราไปเปิดไฟกันแล้วก็ได้ทำการเปิดไฟแล้วนะเสียงแบตจะหมดนะฮะ โอเค นี่ ไม่จำเป็นต้องเหวี่ยงนะฮะผมแค่ทำให้ดูนะครับ โอเคแล้วมาเอาไอ้ตัวนี้ โอ้ นี่ พอดีน้ามาบ้านนะก็เลยแบบได้เงินเยอะแล้วก็ได้ของเยอะนะครับแล้วก็กลับแล้วนะ โอเคเปิดอีกที โอเรนจิใส่ไป เริ่ม ถ้าเสียงเบาไปก็ขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวก็จะมีประมาณนี้โอเรนจิช็อต แล้วก็เพลิงนะ ไม่รู้ว่าได้ยินว่าเพลิงหรือเปล่า ปืน จะมีเสียงโอเรนจิเพลิงก็ตามด้วยเสียงปืนหรือเสียงดาบนะนี่ก็จะเป็นเสียงปืน แต่คนจะสงสัยมันเหมือนกันหรือเปล่าพี่ ขอดูตอนยิงกระสุนหมดนะครับ แล้วรอ อาจจะเสียงเมื่อกี้ได้ใช่ไหม อาจจะเป็นเสียงดาบนะครับโอเคลูกเล่นก็มีประมาณนี้ครับอยู่แล้วแต่ไอตัวนี้เลยนะ เรามาเปิดจะเสียงอะไร ล็อกออฟนะฮะ แล้วก็เปิดกัน ใส่กันค่ะเนี่ย ตอนถอดก็มีเสียงด้วย อ่ะ ลูกเล่นก็จะมีประมาณนี้นะฮะ เรามาลองใส่ในตัวไดเวอร์กัน ไดเวอร์ เปิดเสียงก่อน ก็ได้เปิดเสียงแล้วนะครับ นี่ เปิด โอเรนจี โอ้ยังเลย แต่เนี้ยเริ่มรวนแล้วนะฮะ คอยดูว่าจะรวนยังไงนะ <coughs> แล้วคอยดูนะว่ามันรวนนะฮะ ดูดิ ขออนุญาตปิดนะฮะ เห็นป่าวว่ามันรวนนะฮะ โอเค เล่นต่อไป ทดสอบอีกทีล่ะ ก็จะเป็น Orange Sky เหมือนเดิมนะ Sky หรือเปล่า สองที สามที สี่ทีล่ะ ก็จะเป็น orange เหมือนเดิมนะ เหมือนสามทีนะ โอเค ครับ คลิปนี้นะก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย